เอาสวัสดีครับอีกคลิปนะครับมื้อนี้ก็เออสีถลอกวะนี่ <laughs> มื้อนี้ก็
เอาอัน
ประสบการณ์มันสอนให้เราจดจำให้เราไม่ประมาทครับ
เอามาตัดเอามาลดอ้อมใส่กันเลย เดี๋ยวมันมันมามากันไง
เอา
มาแล้วเนาะเอามาไป
บ่เบียร์ เบียร์เอาบังฝุ่นมาได้บ่เบียร์
อ๋อ อยู่ไปอยู่มาไปก่อนไหม
อันนี้ครับ ย่านรถไหลครับ
เอาใหม่เอาไปว่าไงเจ้าดิ
เออ
เดี๋ยว
อยู่ไหมเอา
เขาก็คนอยู่เจ้าก็ปล่อยเบรกไปเรื่อยหรอก
บ่
ไอ้ต้องก็จับใหม่เลย
เอานี่ มัดมันต้องเออเอาอันมามัดนั่นแม่เอายางเอายางมามัดไหมนั่น เออบอกเพิ่นเว้านี่มันต้องมัดตัวนี้นี่โค้งมันนี่ไว้กูน้ำนี่ เออ นี่มัดโค้งมันนี่ที่ก้อนดึงมา เอามากูจะจำมัน
ไอ้รอบสองเนี่ยแม่งรอบสองสอดเนี่ย
มันนี่ผ่านหลังนะครับที่สัวกำแพงครับ
เอ้า
เฮ้อ มัน พอดีโพดตัวนี้
ปลูกที่อยู่ไหน
ลุงเราออกว่าไหนด้วยเนี่ย
ไหน
ฮะ
ขอเห็นแล้ว
ไหน
อยู่ขึ้นอยู่ลงอยู่เสาเห็นหมดอืมอยู่ลงเอามานั่งมันอยู่ลงขึ้นขึ้น
เออมัด
โอ้คักเนาะหิวว่าหัวน้ำ
พันเลยมันต้องไปเสียเขา
เดี๋ยวว่ามื้อเช้าเอาแม่โคอ่อนหอยหมอน้ำลง
เบิ้ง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 มันมัดอีกนี่
นี่
เบิ้ง เออตัวตั้งแต่นั่นเอาไหม
นี่
อืม
มาจากไหน
<laughs>
โอ้ยถ้าพี่น้องดำตะตุ
มัดไปถึงสอดมาถึงนี่สอดลงล่างนั่นล่ะ
จะมัดเอ็นให้กู แม่งมัดตายเบิดกูได้ตัดทิ้งไปเลยเนาะ
เออ
เนี่ยมื่อนั้นรถรถไหลตั้งแห้งจานจานรังมัด
มึงมึงไอ้ต้องมาเหย้าเลย
เออทับไปมันอยู่วัดเอาเนี่ยทับส่วนมันก็หล่นไม่ว่าต้องไปเคยเยอะก็ยังกัน
สเตียวอยู่แล้ว กูเนี่ยแนบเรา
แต่เอา ส่วนมันมา
สเตย์คือบ่อยู่วะ
เออมึงติดต่อเท่าไหร่แต่ต่อเท่านั้นลงไปเอาส่วนนี้ดึงลงไปดึงไป
เต้นหลุด เฮ้ย
เพราะว่ามันสเตย์ขาดไป
ดึงไป
ลุงลุงวีเบิ่งยัง
เออนี่เอาดึงมานี่ทับ้ไป
โอ เจ้าเชยใช่ปะ
ตอนนี้ไงเลยเล่นขามเลยเนาะ
นี่ครับ
โทรศัพท์กูมันเสีย
ย้อนลงสีเลือกอะไรตัวบี
โดดความพัน
บ่ผ่าน
มันตรงดีตัว
ตามบอล
แต่แกรถดั้มมันมีโทรศัพท์โอ้ย
เอาไว้ที่รถไปมัน
ปานนั้นเสิร์ชเป็นเอฟซี
ตรงแล้ว
ว่าเบิ่งฮอดคลิป
บอกแต่เบิ้งน้ำมูนะแกแต่เบิ้งน้ำมู
เขาเบิ่งระดับประเทศแล้วคลิปนี้
มูอย่างนี้มูนี่บ่อยู่บ่ได้เบิ้งดอกแก
แม่นบ่
เอามาดีรอบนึงละ
แต่แกรถดั้มบ่มีฮอดคลิปเบิ่ง
มันก็ได้จุกขอจุกขอจุกลง
อันนี้นะครับเอาสูตรใหม่ครับ
เอาดีฝนตกวะ ตกดีบ่
มันร่วมกับหาเก็บเป็นกูจะทำมึงหัวบูดมึงว่าจัน
อืม
ว่างๆวันจะสินำครับกูสีดยามันอยู่แม่งเดียว
กูเริ่มเงี้ยแล้วเนี่ยกูนั่งงมอยู่ก็บักคุยมัน
ก็เครื่องนอกกูละ
ตัดเอาออกเอาเขากูละให้บักตุนยัง
เดี๋ยว
ยางลูกเราก็เบิดเร็วเลยร้อนนะ
มวยรถเขาเห็นงานเนาะ
เอ
บ่แม่นรถ
เขาเบิ่งรถจับไปเรียนไปจอดมึงนั่นมึงนี่
ขนาดว่ารถซื้อมาเนี่ยยางสิเบิด
อย่างเพิ่นแล้วนะบ่บ่ผ่านบ่ผ่าน
ยางเราหนาสิเบิดเลย
เอาไม่ออกก่อน
โอตาปิ
เดินน้ำจะมา
รอบนี้แก้มือครับแก้มือครับรอบนี้
เฮ้ย
นี่ครับดึงลงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ แม่มันยางมันจะได้อยู่บ่
ว่าว่าอย่างว่ามันอยู่หันว่าแต่มันบ่ติดเวลาน่ะ
เดี๋ยว เออ
มา
นะครับแผนกหนุน
เฮ้ยนั่นไงมันอยู่
ลุกมาลุกมา
มาห้องห้องรอหนาเลยไปไปพี่หน่อยดึงรถไปพี่
มานี่
มา
โอ้ยเล่นบอกเอาเบียร์อย่างเดียวน่ะลุงเราน่ะ นั่นครับดึงมาแล้วครับ
เอาอยู่มาอยู่มา
คุณ
มันก็ไหล
ไม่ไงเรามาเจาะกำแพงเราอีกแล้วครับ
อยู่มา เก่งเก่ง เดี๋ยวว่าว่างขาตรงนี้มา ยกยกเนี่ยยกเนี่ยยกเนี่ย เออเบาเบาเดี๋ยวไหลมาท่านเดี๋ยว
<laughs>
มา
ลุงเอ้ยรถไถจะตำได้มั้นี่
โอ้
ที่ทะลอกวะนี่
อีกอีกอีก
โอ้ไม่ <laughs> จับมาเลยมึงจับไหมมึงแก่โตเนี่ยมึงอ่ะพูดเนี่ยมึงมันเห็นพี่น้อง
โอ้ยมีรถอยู่ไม่ต้องย่าน
มึงจับมาเลย
พอมั้ง พอ
ต่อไปจะน้อยบ่
ทำนี่แหละเดี๋ยวมันยกก็ได้ เดี๋ยวมันยกก็ได้
โอ้ยทำนั้นมันแห้งแล้วตุ้ย
มันจะติดอันนี้ก่อน
นี่ครับเซฟตี้เรียบร้อย
โอ้ย
มันก็เอาแค่สองอันก็ได้แล้วล่ะ
อาจารย์คือมาถือใหม่เนี่ย
เออมีรถอยู่ไม่ต้องไปย่าน
เอาอันนี้ อันนั้นอยู่ดีเลย
ย่างกะกำแพงกับท่านเด็กเขาไม่ว่าเป็นหยังครับ
เข้าบ่มีประวัติศาสตร์ซ้ำร้อยครับ
อืม
เดี๋ยวบ่ต้องย่างกับแม่นะย่างมันตำซื้อแนวตัวเขานี่แหม
เออเดียวเลยบ่
เออย่างมันเดียวก็คอยตดตดตดกลับขึ้นแต่บ่เป็นลงมา
เหลือเฟือ
ยาวมันน้ำทางอะนะ
เออย่างมันทางนี่แม่กูเบิ่งนกกูนั่นแหละ
นี่ยางตรงมาซื่อนี่ อืม
กูอ่านอยู่แล้วบ่ผิดดอก
บ่ต้องเอารถไถออกมันบ่นี่
บ่
ตัวเนาะ
แม่นกระเทิน
มันยางออกยากเดี๋ยวไถออกรถเวลาเนี่ยคนยางออกมันจะยางยาก
โอ้ยหั่นล่ะเดี๋ยวก็ได้ดันเขาคือเก่าอืม มันจะอ้อมไปไสอยู่
กูเคลียร์แล้วทางน่ะแม่นบ่ เคลียร์ทางเรียบร้อยไปแล้ว
ยาไงแล้วมันเนี่ย
บ้านนี้ใกล้ตา
<laughs>
มันมีข้อดีว่าหรือว่า
เดี๋ยว
มึงยังมาว่างหางมันลงเนี่ย มันไหลโดดขามดันรถไถอยู่
อันนี้พันหนึ่งครับพันหนึ่ง ยังไม่แย่งกันไกลบ่
เออ
โอ้
เนี่ยมึงไปไหนทำนอนไหนมันทำกันทำยังไงมันยินแล้วเนาะ
งามแย่งเลยจาน
เดี๋ยวเรียบร้อยครับใส่พัดลมนะครับรอทำการแสดงเอาขึ้นครับ อีเบิ่งพัดลมมันนี่ จะแห้งบ่แห้งเลยครับคันนอนบ่ได้นี่เป่าเคียงตกรถหมดแล้วครับนี่ จักหลอดแท้
ต้องหันซี่หลอด
บ่
มือก็ว่าหมุน
ทำ
เออมัน
ใช่กอง
มันไม่มองท่านกันหรอก
ตัวกองมัน มันเบาปุ๊บมันมาเกาะ
มันเอาปลายนิ้วเลย มันมีจังหวะลอยนำ
มันลอยตัวมันบ่ลอยหรอก
จีแปดอีหลีว่ะ
ยี่แปดนี่เอาตัวเรื่องอีก
เนี่ย
เทอร์โบ แต่ว่าใบมันสิซ้ำตัว จี แปด เลยบ่
ปีนี้คือว่าไปกายมีกระสอบไปปั้นไปไถงูนะ
ฮะ
งามเลย
เกิดเนี่ย
เดินเดิน
<laughs>
มามึงบ่ผู้ดำมันตัวมันกระแท้ล่ะ
ซ้อซ้อเดี๋ยวมาอยู่วันโคกสว่างได้อดูปีนี้มาอยู่วันโคกสว่างเลยซ้อ
อัน ซอเราซื้อหาเจ็ดบ่
สมจิตแย่น
อืม
บ่ซื้อจะได้ก็คุยกันว่ากูไปไถนาอาจารย์หมายเนาะ
อืม
เออก็อยากได้แห้งอยู่นี่แหละเพิ่นว่าซั่น
อู้ปลาเขาลุงเราไปไถเนี่ยสุดยอดเลย ผู้ดำคือพอไปมูนหญ้ารถปู มูนเอาไปปล่อยเลยไป
เอาพูด
เดี๋ยวมาเกี่ยวเถอะว่าซั่นมันเบิดหน้าว่าซั่น
มีหมูเรียมอยู่
ให้ ให้ขวดใหญ่นึงไหมเอามาปล่อยเลยนะ หน้าลุงเราไปไถครับงามๆครับหญ้า
ไปโอเคแล้ว
เป็นน้ำรถไถครับ
แน่ นี่แม่เล่งยางให้มันมาจำซื้อห้อยทองนี่
หน้าได้เขาไปไต้หวันเขางามเบิดเลยเนี่ย
อืม
บอกให้เขาออกไปทางเออน้ำซื้อมาน้ำห้อยขวดเปลี่ยนแล้วมันติดแล้วทั้งนั้น
ไปลักครับบ่แม่นหรอก
เคยไปใส่
เออมันเปิดโอ้ยกูขับยกลงบ่เห็นผู้ใดดิผมกูยากผู้ใดมีอะไรก็บ่เสีย ยกคือยกบ่ผิดเนาะ เออกูเอาลง เอาลงมันหนีศูนย์เขาก็ยืดออกพร้อมลงพร้อมมันก็สิอยู่คือเก่าเนาะอันนี้ลงก็ลงไปซื้อพุ่น
นี่พี่น้องบอกด่าลูกไส้ครับจมไปลูกไส้
เออ แล้วกูสิว่าแต่มึงด่า
โมเมนดอกมันตก
โอ้
มันตกเข้ามาเจ้าให้มัน
เฮ็ดข่อยไปแห้งหมดหรอก
มันขึ้นยังบ่ออก เอาพี่น้องครับเตรียมตัวครับทำการแสดงแล้ว
แรงอ่ะปู ปูรถแรง
เจ้าขากองไว้ก่อนน้ำมันเลย
ขี่เอ้ย
ส่งแล้วมาเลย
ถือยากเดี๋ยวกูว่างก่อน ว่างได้เดี๋ยวมึงจังไร
แล้วว่า
อ่ะได้ให้ฝากช่องเนาะ ฝากชื่อหยังมี
อย่าลืมซับเปลือเพื่อแตกนะครับเด้อพี่น้อง
อืมมีทุกคนถามหาช่องซับเปอร์ซื้อช่องหยัง
ยังไม่ได้โทร
เจ้าบอกป้อม
มันแม่นบ้าวขปูนะครับมันเปลี่ยนพินัยกรรมใหม่แล้วครับ
เจ้าบอกอีป้อมเอา
เอ๊ะ
แตงค่ายไปหาผมเลยเด้ออี
เอ๊ะ
ความกินข้ออยู่
อืม
จัก
คุณมึงจะได้ยางบ่ดีมันก็ต้องก็ต้อง เฮ้ยดำดำดำเด็กยังอยู่รอๆไป
ลวด เสื้อกันนั่นตัว ไอเสื้อมัดนั่นไหม
เดี๋ยวรอด เดี๋ยวเดี๋ยวมา
อ๋อมาแล้วครับ มาแม่นสองร้อยกันยกพวกขึ้นครับ
เดี๋ยวไป
อยู่นี่บ่มีว่าว่าขาตั้งกล้อง เบิ่งน้ำหลักกันเลย
อยู่ใส่บ่มีแต่เขาเอาไปให้กูนี่ดิตัวเอาทิมนี่ดิ
ครับ
นี่ เจอต่อตุ้ยเข้าไป
งอมือก่อน
งององอ
เออพ่อก็เอาขึ้นมาเย็บเย็บ
สี่มือไปบังดีได้เลย
แล้วนะ
เดี๋ยว
อันนี้ต้องเอาขึ้นแล้วก็ไป
ขึ้นกับง้อน้ำได้ไหมล่ะขึ้นเอาง้อพ่อเดี๋ยวเพิ่ง
วางตำแหน่งว่ามันใกล้เคียงหรือเปล่าครับเพราะว่าแท่นเครื่องยังไม่ได้เชื่อมนะครับ
เออเออ
หน้าแป้นนี่จับใหม่หมดครับ
ลงมาให้มือนี่
เครื่องคนละตัวครับ
งอน้ำงอน้ำ อ๋อ ขึ้นเพิ่ม
จับเครื่องนั่นห้องเครื่องนั่นน่ะ
อ้าว ไปครับเตรียมตัวขึ้นครับ เอาไป
เดี๋ยวก็
ได้แล้วพ่อ
หน่อยนึง
คือว่าจะมัดไป
มัดอยู่ว่าลุงเข้าประคองเขา
เยี่ยมบ่น่ะ
อ๋อ
อืมยายเกียมก็มันหอดที่ยายเกียม
นั่นน่ะน่าจะจับยัง จับยัง
ถึงก่อนถึงก่อน
เดี๋ยวก็ต้องคืน
เอาทางสะพานนั่นน่ะ
ถ้าก็ต้องเตรียมต้องต้องจะจับยังไง
ลงลงลง จะเบิ่งนี่เลย ว่าบอกบอกกันเลย
พ่อ
อันนี้ก็ต้องการมัดเชือกนะครับ
ได้
<laughs>